เจ้าเย่ในตอนนี้ได้ถูกมัดติดกับเสาบนหินเอาไว้ นางมีสีหน้าที่โกรธเกรี้ยว แต่ถึงแบบนั้นนางก็ไม่ได้ดิ้นรนที่จะแก้มัดของตัวเอง ที่กลางหน้าผากของนางนั้นมีสัญลักษณ์รูปดอกบัวสีแดงสดถูกประดับตกแต่งเอาไว้ ไม่มีความผันผวนของออร่าในร่างกายของเจ้าเย่เลยแม้แต่นิดเดียว มันเป็นอย่างที่ข้าคิด ฐานการบ่มเพาะและวรยุทธ์ต่างๆของนางในตอนนี้ได้ถูกผนึก นี่ท่านจอมยุทธ ทำไมท่านถึงได้ออกนอกลู่นอกเส้นทางแห่งความดี จนทำให้ตัวข้านั้นต้องพบเจอกับเรื่องวุ่นวายแบบนี้ด้วย
นี่ไอ้นักบวชน่าสมเพช ถ้าหากว่าเจ้านั้นมีความสามารถเพียงแค่นี้ข้าขอแนะนำให้เจ้านั้นรีบเอาหัวโล้นๆของพวกเจ้าไสหัวออกไปจากที่นี่ซะดีกว่า ถ้าหากว่าเจ้าทำแบบนั้น บางทีเจ้าอาจจะรักษาชีวิตของเจ้าเอาไว้ได้
ในเมื่อตัวเจ้านั้นคิดจะยืนขวางทางตัวข้าอยู่แบบนี้ ถ้าอย่างนั้น นักบวชผู้นี้คงจะไม่ขอออมมือให้อีกต่อไป
โอมอมนมนมนปัตตเยอปัตเทเทนาอปัตติยาอปัตตยาเทโยอปัตติโยอปัตตโยโยโย
พวกเราทุกคน ตอนนี้ท่านนักบวชได้นำบทสวดศักดิ์สิทธิ์แล้ว พวกเรารีบสวดตามกันเถอะ
โอมอมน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 มตเยอปัตเทเทนา
อปัตติยาอปัตตยาเทโยอปัตติโยอปัตตโยเทเยอปัตติเยอปัตตโยโยโย เอ๊ะ ภาษาสันสกฤตนี่ นี่มันบทสวดจากพระสูตรศักดิ์สิทธิ์จากคณะตลกไทยในตำนานนี่นา ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปคงไม่ดีแน่ ตัวข้าคงจะทนทานกับบทสวดแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่าในตอนนี้ ตัวข้านั้นมีวรยุทธ์อยู่ในขั้นหนังสือเพียงเท่านั้น บทสวดพระสูตรศักดิ์สิทธิ์ในตำนาน มันเป็นเคล็ดวิชาที่เกี่ยวกับเสียงเหมือนกับบทสวดสมาธิก่อนหน้านี้ เมื่อเริ่มท่องบทสวด เหล่านักบวชทั้งหลายจะปล่อยพลังออกมาทั้งหมดอย่างแข็งแกร่ง ศัตรูทั้งหมดที่ได้ฟังเสียงหัวใจของพวกเขาจะเต้นรัว ผู้ที่มีวรยุทธ์อ่อนแอจะรู้สึกเกรงกลัวเคล็ดวิชานี้ในทันที และเมื่อฟังเสียงสวดมนต์ไปได้สักพักหนึ่ง เลือดภายในตัวจะไหลออกมาจากทวารทั้งเจ็ดจนกระทั่งคนคนนั้นได้ตายจากไปอย่างทุกข์ทรมาน แต่ถึงแบบนั้น การตายจากไปของพวกวิถีของพวกนักบวชพวกนี้ พวกเขาจะไม่ใช้คำว่าตาย แต่พวกเขาจะใช้คำว่านอนหลับ มันเป็นการนอนหลับเพื่อหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ถึงแม้ว่าพวกผู้มีวรยุทธ์สูงส่งจะไม่ตายหลังจากฟังบทสวด แต่ว่าพวกเขาก็ได้รับผลกระทบจากการมึนงงสับสนอยู่ดี และเมื่อพวกเขาได้รับความมึนงง นั่นเองจะเป็นจุดอ่อนให้พวกเขาถูกโจมตีหลังจากนั้น เสียงบทสวดในตำนานนี่ ถึงแม้ว่ามันจะมีความคลับคล้ายคลับคลาจากคณะตลกของไทย แต่ว่าพลังของมันนั้นทรงพลังเกินกว่าที่ใครคนหนึ่งจะจินตนาการได้ และพลังตบะของข้านั้นอยู่ในขั้นหนิงสือเพียงเท่านั้น มันเป็นไปไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวที่ข้าจะทนทานต่อเสียงสวดมนต์นี้ได้
อปัตติเยอปัตเทเทนาอปัตติยาอปัตยาเตโย
อึก คลื่นเสียงอันทรงพลังเหล่านี้กำลังจะไหลเข้ามาอยู่ในหูของข้า ข้าจะต้องสกัดพลังของพวกนี้เอาไว้ ไม่เช่นนั้นข้าจะต้องลำบากแน่ ยวนเอ๋อล่ะยวนเอ๋อเป็นยังไงบ้าง
อืม เสียงนี่มันเหมือนกับหมอผีกะโหลกกะลาที่อยู่ในเรื่องหลวงพี่เท่งสามเลยนี่นา
นี่เราคิดมากไปเองสินะ ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว ด้วยหัวใจและนิสัยอันบริสุทธิ์ของเด็กสาววัยสิบหกปี ปราศจากความคิดที่เป็นกิเลส ดังนั้นเธอจึงไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยและยิ่งไปกว่านั้น วรยุทธ์ของเธอก็อยู่ในขั้นรับเสินเถิง ดังนั้น บทพระสูตรจากคณะตลกไทยในตำนานมันก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว เอ๊ะ แล้วไอ้เจ้าเจียงอาเฉียนมันไปไหนแล้วล่ะ ช่างมันเถอะถึงยังไงมันก็เป็นผู้ฝึกยุทธในขั้นเสินเถิง มันก็คงจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรอยู่แล้ว หรือว่าข้าควรที่จะออกไปจากที่นี่ ไม่สิ ถ้าหากว่าข้าสังหารกงซุนผู้นำของวิหารแห่งความว่างเปล่านั้นด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวของข้า พวกเขาทุกคนก็จะไม่มีผู้นำและบทสวดเหล่านี้ก็จะต้องหยุดในทันที แต่ว่า ถึงอย่างไรก็ตามนั่นก็ยังคงมีปัญหาที่จะตามมาอยู่ดี การที่ข้าทำแบบนั้นทุกๆคนในที่แห่งนี้จะต้องหันมาสนใจในตัวข้าแน่ๆและหากเป็นแบบนั้นการที่ข้าจะพาเจ้าเย่กลับไปก็คงจะเป็นเรื่องยาก
อปัตติเทอปัตตเทเทนา
โอ้ยข้าเจ็บปวดเหลือเกิน เลิกอปฏิเทได้แล้วอ๋อ เสียงพวกนี้มันทำให้ข้าปวดหัวเหลือเกิน ข้าคิดว่าอีกไม่นานข้าก็คงจะเหมือนพวกเขาเหล่านี้ ขีดจำกัดของข้าก็คงจะใกล้มาถึงแล้วสินะ
เอ๊ะ ทำไม ทำไมไอ้เจ้าตาแก่นี่มันถึงไม่ได้รับผลกระทบเลยล่ะ
ใช่แล้วตัวข้านั้นอยู่ถึงขั้นฟานไหขั้นกลางและทำไมข้าถึงได้รับผลกระทบที่รุนแรงถึงขนาดนี้ แล้วไอ้แก่นี่ไอ้แก่นี่มันอยู่เพียงแค่ขั้นหนิงสือเท่านั้นแต่ว่ามันไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย นี่มันไม่สมเหตุสมผลเลยนะ
อ๋อ ใช่แล้ว แบบนี้พวกเราต้องประท้วงต้องประท้วงไอ้แก่นี่มันตัวบักชัด
ๆอืม จริงด้วยทำไมกันนะ ทำไมข้าถึงไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวล่ะ
อปัตติยาอปัตตยาเทเยอปัตติเยอปัตตเทเทโยอปัตติโยอปัตตโยโยโย
อ้ว อา เลิกอปัตติยาสักทีเถอะข้าไม่ไหวแล้วอ้า อ้า พลังของบทสวดนี่ มันช่างเป็นคลื่นกระแทกที่ทรงพลังมากจริงๆเพื่อที่จะเข้าใจผู้อื่นพวกเราจะต้องยอมรับว่าโลกใบนี้ไม่มีซึ่งความแตกต่าง ถึงแม้จะมาจากต่างที่ต่างเวลา สุดท้ายแล้วพวกเราก็เป็นเหมือนกับคนในโลกใบเดียวกัน เมื่อยอมรับซึ่งกันและกันได้แล้ว พวกเราก็จะได้ยินเสียงของทุกสรรพสิ่งได้ ผู้ที่ได้ยินเสียงของทุกสรรพสิ่งได้ คนผู้นั้นจะสามารถปล่อยคนทั้งโลกให้พ้นจากความทุกข์ยากได้ นี่มันอะไรกัน ตอนแรกเราได้ยินบทสวดเป็นแค่อัตวัตเยปัตเยเทนาเท่านั้น แต่ว่าตอนนี้ เราได้ยินเสียงบทสวดนี่เป็นเนื้อหาเดียวกันกับเคล็ดวิชาอักษรสวรรค์ของเรา ข้าจำได้ เนื้อหาพวกนี้มันเป็นเนื้อหาส่วนหนึ่งของเคล็ดวิชามนุษย์อักษรสวรรค์ของเรา ตอนนี้ข้ารู้สึกได้ว่าจุดตันเทียนของข้าเกิดการเปลี่ยนแปลง ตอนแรกมันรู้สึกแสบร้อนแต่ว่าตอนนี้ มันกลับถูกแทนที่ด้วยความเย็นแบบจางๆแทน ความเย็นแบบจางๆได้แพร่ไปยังหน้าอกหัวใจและสมอง <laughs> ช่างเป็นสถานการณ์ที่ดีต่อข้าจริงๆ อรหันต์กายาทองคำ
อปัตตเยอปัตตเทเทนาอปัตตยาอปัตตยาเทโย
อรหันต์กายาทองคำสองเท่า
น้อย ไอ้เจ้านักบวชหัวโล้น นี่คือนักบวชที่มีความเมตตาจริงๆอย่างนั้นเหรอ มีอะไรก็แสดงออกมาให้หมด <laughs> ข้าไม่กลัวเจ้าหรอกเว้ย ช่างเป็นการกระทำที่น่าขันซะจริงๆ อึก ฮ่า ฮ่า เราต้องสกัดจุดลมปราณเพื่อหยุดอาการบาดเจ็บเอาไว้ก่อน เราจะให้มันเห็นไม่ได้ อึก ฮ่า ฮ่า ไอ้นักบวชหัวโล้น นี่แกเก่งกาจถึงขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ ไอ้เจ้าบ้านี่มันกำลังจะทำอะไรกันอีกทำไมมันถึงยังไม่หยุดอีกล่ะ ในเมื่อมันต่อสู้ชนะข้าแล้วนี่นา มันกำลังจะทำอะไรกันแน่
พอแค่นั้นแหละ อ๋อ ใครกันที่กล้าเข้ามาขัดขวางข้า วิถีของพวกเจ้ามักจะภาคภูมิใจในวิถีแห่งธรรมอยู่เสมอมา พวกเจ้านำไม่ชอบที่จะเอาชีวิตของใครแม้แต่คนเดียว แต่ว่าในวันนี้ พวกเจ้านั้นกลับแหกกฎพวกนั้นซะเองได้ นี่คือจุดประสงค์ที่แท้จริงของกงหยวน เจ้าอาวาสแห่งวิหารแห่งความว่างเปล่าอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะตาตาเท่า นี่ นี่เจ้าไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยอย่างนั้นเหรอ มัน มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกัน เมื่อกี้ข้าได้ถามคำถามกับเจ้า เจ้าก็แค่ตอบคำถามของข้ามาเพียงเท่านั้น
วันนี้ก็จบแล้วนะทุกคน เราจะให้เวลามันคิดคำตอบสองวัน อีกสองวันมาเจอกันนะจ๊ะ